นิยายเสียงเรื่อง รักที่ปรารถนาบทที่ 6 เพื่อนสนิท วรางคณานอนที่โรงพยาบาลเป็นวันที่3แล้ว อาการดีขึ้นมาก พยาบาลแจ้งว่าพรุ่งนี้อาจได้กลับบ้าน กลางวันเธออยู่คนเดียว พอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว น้องชายต้องไปทำงาน เลิกงาน วรวิทย์ก็กลับมานอนเฝ้าพี่สาว ว่าน คืนนี้ไม่ต้องมานอนเป็นเพื่อนพี่แล้วนะ พี่เดินได้แล้ว ว่านกลับไปนอนเป็นเพื่อนแม่เถอะ ครับพี่วอย งั้นเย็นนี้เลิกงานแล้ว ว่านแวะมาดูพี่วอย แล้วว่านกลับไปนอนเป็นเพื่อนแม่ พี่คิดว่าวันศุกร์น่าจะได้กลับบ้าน ตั้งแต่วรังคณามานอนโรงพยาบาล ไม่มีแม้แต่โทรศัพท์จากโอภาสและกัญญา เธอเจ็บจี๊ดในใจ แต่แค่แป๊บเดียวเท่านั้น มีเพียงหัวหน้าและเพื่อนร่วมงานเท่านั้นที่โทรถามข่าวคราวอาการป่วยของเธอ วรวิทย์ไปทำงานแล้ว วันนี้วรังคณาคิดว่าจะลองหัดเดินออกไปนอกห้อง ตามที่พยาบาลแนะนำ ปลายเตียงมีไม้เท้าอยู่2 อัน หลังจากที่กินข้าวเรียบร้อยแล้ว ความที่อยากกลับบ้าน อยากเดินได้คล่อง เร็วเท่าความคิด เธอค่อยๆลุกขึ้น หยิบไม้เท้า และเดินออกไปข้างนอกห้อง วรังคณาพักที่ชั้น5 หญิงสาวลงลิฟต์ ลงไปที่ชั้น2 ตรงไปที่ระเบียงที่มีความยาวพอที่จะหัดเดินได้ แถวนั้นต้นไม้เยอะ เธอคิดถึงบ้าน คิดถึงห้องนอน ที่พอเปิดหน้าต่างออกมาก็เจอสวนผัก คิดถึงสวนผักหลังบ้าน วรางคณาค่อยๆเดินแอบไปตามระเบียง เผื่อว่าเธอเสียหลัก ยังสามารถที่จะใช้มือเกาะราวกั้นได้ ทางที่เธอหัดเดินไปไม่ค่อยมีคนป่วย ไม่เหมือนอีกฝั่งของโรงพยาบาล ใจก็อยากกินกาแฟ มีร้านกาแฟสดอยู่ข้างหน้า เธอค่อยๆเดิน มุ่งหน้าไปที่ร้านกาแฟ ถึงไม่ถึงไม่เป็นไร เหนื่อยก็นั่งพักระหว่างทาง มีเก้าอี้สำหรับนั่งพัก หญิงสาวเดินคล่องขึ้นมาก ไม่ปวดเอวและขาแล้ว ยังไม่ทันที่จะถึงร้านกาแฟก็มีสายเข้ามา ว่าไงโอม มีอะไรหรือเปล่า นึกยังไงโทรหาวอย ฝนตกใหญ่แน่ๆเลย โอมจะโทรถามข่าว วอยเป็นยังไงบ้าง โอมไม่ได้ไปเยี่ยมเลย ช่วงนี้งานเยอะมาก ไม่เป็นไรหรอก อีก 2-3 วันก็ไปทำงานได้แล้ว ไม่ต้องห่วง กัญญาเป็นยังไงบ้าง ฝ่ายนั้นเงียบไป ไม่ตอบคำถามของวรางคณา เขามีพิรุธ หญิงสาวอยากรู้ว่าเขาจะตอบคำถามของเธอว่ายังไง กัญญาก็สบายดี วอยจะมาทำงานเมื่อไหร่ ก็นั่นแหละ 2-3 วัน มีอะไรไม่โอม ขอบใจนะที่อุตส่าห์เสียสละเวลาโทรหา แค่นี้นะ วอยจะนอนพัก วรังคณานั่งนิ่งอยู่ที่เก้าอี้สำหรับนั่งพัก ผู้ชายมันจะมีสักกี่คนที่รักเดียวใจเดียว ชาตินี้ถ้าไม่เจอคนดี เธอก็ไม่ขอมีใคร อยู่กับน้องอยู่กับแม่ ทำมาหากินของเธอไป ว่างๆก็ไปเที่ยว ปั่นจักรยานบ้าง ดีจะตาย ไม่ตายหรอก แค่ผู้ชายมารัก เห็นทีว่าวันนี้จะไม่ได้กินกาแฟแล้ว หมดอารมณ์ กลับห้องดีกว่า วรางคณาค่อยๆลุกขึ้น พยายามเดินกลับไปที่ห้องอย่างช้าๆ ท่าทางก็ยังดูทุลักทุเลพอสมควร ธันวานั่งอยู่ในร้านกาแฟ เขาลุ้นว่าเด็กคนนั้นจะเดินถึงร้านกาแฟไหม วันนี้เขามาโรงพยาบาล เพื่อให้หมอดูหลังเท้าให้ สรุปว่าเป็นหนอง ทำให้หลังเท้าบวมและปวดมาก เขาทนไม่ไหวจนต้องมาโรงพยาบาล ถูกคุณหมอดุว่าปล่อยไว้ทำไมตั้งหลายวัน สรุปว่าเขาถูกคว้านเนื้อเสียออก เจ็บมาก เจ็บที่สุด หลังจากที่ทำแผลเสร็จ เขาแวะซื้อกาแฟดื่ม ภาพตรงหน้าเขาคือผู้หญิงร่างสูงผมยาวดำสนิท ใส่ชุดของโรงพยาบาลทั้งชุดเป็นสีชมพู เห็นว่าพยายามหัดเดินด้วยไม้เท้า สะดุดตาเขามาก เขาจ้องมองผู้หญิงคนนั้นด้วยความสนใจ แปลกที่มาหัดเดิน ทำไมไม่มีคนมาคอยดูแลเลย ธันวาตั้งใจมองผู้หญิงผมยาวคนนั้น อีกประมาณ50 เมตร เธอคนนั้นจะเดินถึงร้านกาแฟ ทำไมคุ้นหน้าจัง เด็กนั่นนี่นา เด็กที่เหยียบเท้าเขา จนทำให้เขาต้องมาเจ็บตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ทำไมโลกมันกลมแบบนี้ อยู่โรงพยาบาลเดียวกันซะด้วย เขารอว่าเมื่อไหร่เด็กนั่นจะเดินมาถึงร้านกาแฟสักที อยากรู้เหมือนกัน ถ้าเห็นหน้าเขาจะทำหน้ายังไง ดูจากสภาพแล้ว คงเจ็บมากเหมือนกัน ท่าทางที่เดินก็รู้ แล้วนี่ไม่ต้องไปทำงานทำการเลยหรือไง เกือบสัปดาห์แล้วที่ทั้งเขาและเด็กนั่นเจ็บตัว ต่างคนต่างเจ็บ เห็นแล้วก็ยังโมโหไม่หาย ซุ่มซ่ามไม่พอ ยังก้าวร้าวอีก ย่าเขาบอกว่า แม่เป็นครู ทำไมไม่สั่งสอนลูกสาวบ้างนะ แสดงกิริยาก้าวร้าวกับคนแปลกหน้าไม่งามเลย ธันวารีบลุกและเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปห่างๆ คิดว่าตัวเองแข็งแรงหรือไงนะ เที่ยวเดินไปทั่วโรงพยาบาล แล้วนี่น้องชายหายไปไหน ทำไมไม่มาคอยดูแลกัน คงจะรีบมากจนลืมโทรศัพท์ ถ้าเขาไม่เก็บโทรศัพท์ไว้ คนอื่นก็ต้องเก็บ รับโทรศัพท์แล้วคิดอะไรเพลิน ถึงกับวางโทรศัพท์ทิ้งเลย ธันวา หยิบโทรศัพท์มือถือของ เด็กวอย เก็บไว้ในกระเป๋าสะพายของเขา แล้วรีบเดินตามไปจนวรางคณาเข้าลิฟต์ เขาเดาว่าน่าจะอยู่ชั้น5จริงอย่างที่เขาคิดไว้ เด็กนั่นอยู่ชั้น5จริงๆ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เขาเข้าไปถามรายละเอียดเกี่ยวกับเด็กคนนี้ที่ประชาสัมพันธ์ ที่ผู้หญิงคนนั้นเจ็บ ส่วนหนึ่งก็มาจากเขา ถ้าเขาไม่ผลักเด็กนั่นก็ไม่ล้มกระแทก แต่เพราะความเจ็บใจและโมโหกับท่าทางของเด็กนั่น ทำให้เขานิ่งเฉย หลังจากที่เขาสอบถามอาการของวรางคณาจากพยาบาลแล้ว ก็เห็นใจเหมือนกัน ผู้หญิงคนนั้นเจ็บกว่าเขามาก แถมยังต้องมาเสียงานอีก ส่วนเขาไม่มีปัญหา เพราะเขาไม่ต้องทำงานประจำวอยเป็นยังไงบ้างโอม เห็นว่าอีก 3-4 วันก็จะกลับมาทำงานแล้วนะ ทำไมกัญญาไม่โทรหาวอยบ้าง แบบนี้วอยยิ่งสงสัยนะโอมว่า กัญญาโทรหาวอยหน่อยนะ โอม เราจะปิดเรื่องนี้ไว้นานแค่ไหน กัญญาไม่สบายใจเลย ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ รู้ก็รู้ไม่เห็นเป็นไรเลย ดีเราจะได้ไม่ต้องปกปิด โอมก็เบื่อที่จะต้องคอยหลบคอยซ่อน อย่าว่าเราควรบอกวอยเลยดีไหม อย่าอึดอัด สายตาของคนในออฟฟิศเวลาที่เราไปไหนมาไหนด้วยกัน เดี๋ยววอยเขาก็ลาออกแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องคิดมากหรอกนา โอภาสรีบปลอบกัญญา รีบออกมานะโอม กัญญารออยู่หน้าบริษัทแล้ว เลิกงานแล้ว กัญญารีบเก็บของที่โต๊ะ และรีบออกไปหาโอภาสที่จอดรถอยู่หน้าบริษัท เหตุการณ์นั้นไม่รอดพ้นสายตาของเพื่อนพนักงานไปได้ ทุกคนอยากบอกวรางคณาเหลือเกิน แต่หัวหน้าห้ามเอาไว้ กำชับทุกคนไว้อย่าพูด บอกเพียงแต่ว่า วอยรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว ไว้ให้เขาพูดคุยกันเอง ไม่น่าเชื่อนะคะพี่ เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ ไม่คิดว่าจะมาเกิดกับคนใกล้ตัว บอยเอ้ย น่าสงสารจริงๆเลย ตัวเองมัวทำแต่งาน มัวแต่ป่วย ทางนี้เพื่อนสนิทกับแฟน เข้าไปถึงไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้ เพื่อนๆในที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นแผนกเดียวกันหรือแผนกอื่น ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสนุกสนาน เป็นเรื่องธรรมดา ของเรื่องแบบนี้ ยิ่งปิด คนยิ่งรู้ วิจารณ์กัน สนุกสนานไปเลย กัญญารีบสแกนนิ้ว มองซ้ายมองขวา ปลอดภัยจากสายตาคนแล้ว รีบจ้ำอ้าวไปหน้าบริษัท รถของโอภาสจอดรออยู่แล้ว พอกัญญาขึ้นรถได้ โอภาสออกรถ รีบออกไปจากที่ตรงนั้นอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาของเราพนักงานไปได้ เรื่องนี้ต้องขยาย คนลักกินขโมยกินไม่ควรสนับสนุน และไม่ควรมีความสุข โอม วันนี้กัญญาว่าจะไปเยี่ยมวอย ในที่สุดกัญญาก็พูดออกมา หลังจากที่นั่งนิ่งในรถมานาน ได้ ไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มีอะไรก็พูดก็บอกไปเถอะ โอมก็อึดอัด ย่าเบื่อสายตาพวกคนในออฟฟิศ ทำอย่างกับเราไปฆ่าใครมา นี่ถ้าไม่ติดว่ายังหางานใหม่ไม่ได้ ยาไม่อยู่หรอก ใจเย็นๆนะ เดี๋ยววอยออก ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้ว แล้วจะทำหน้ายังไง วอยเป็นคนมีเหตุผล อีกอย่าง โอมกับวอยก็ไม่เคยคุยกันเรื่องอนาคต วอยคิดถึงแต่ที่บ้าน ไม่ได้ให้ความสำคัญกับโอมเลย ขนาดไปกินข้าวยังต้องมียาไปด้วยตลอด ไม่เคยเปิดโอกาสให้โอม จับมือยังไม่เคยได้จับเลย ยังไง นี่เพราะวอยไม่ให้โอกาสโอมเหรอ โอมถึงหันมาสนใจยา แสดงว่ายาใจง่ายเหรอโอม อย่าเข้าใจผิด ที่โอมพูดเพราะว่า วอยอาจไม่ได้คิดอะไรกับโอมก็ได้ ยาก็เห็น วอยไม่เคยแสดงว่าโอมเป็นแฟนเลย มีแต่โอมที่เข้าหา ทุกครั้งทำให้โอมมาคิดว่า วอยอาจไม่ได้ชอบโอมอย่างที่โอมเข้าใจ และวอยก็น่าจะรู้ว่าโอมกับยามีใจให้กัน ถ้าวอยเข้าใจก็ดีละสิ จะได้ไม่ต้องอธิบายมาก สบายใจด้วยกันทั้งสามคน ต่างคนต่างถอนหายใจ เมื่อต้องไปเผชิญหน้ากับวรังคณา ต่างคนต่างคิดว่าจะทำหน้ายังไง กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เดี๋ยวอมจอดรถข้างหน้าให้ยาหน่อยนะ ยาจะลงไปซื้อของเยี่ยม กัญญาลงจากรถไปแล้ว โอภาสนั่งอยู่บนรถคนเดียว เขาตัดสินใจโทรหาวรังคณาก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยม วอยเหรอ โอมเองนะ วอย โอมมีเรื่องจะสารภาพ ก่อนอื่นโอมต้องขอโทษวอย เรื่องนี้เกิดขึ้นมาสักพักแล้ว โอมหวังว่าวอยจะเข้าใจโอมกับกัญญานะ เราสองคนคบกัน หวังว่าวอยจะยกโทษให้เราทั้งคู่ โอมขอร้องวอย อย่าต่อว่ากัญญาเลย โอมกับกัญญารักกัน เดี๋ยวโอมกับกัญญาแวะไปเยี่ยมนะ โอมเชื่อว่าวอยเป็นคนมีเหตุผล เพราะยังไงกัญญาก็เป็นเพื่อนสนิทวอย แค่นี้นะ ไว้ค่อยคุยกัน เลือดเย็นจริงๆ นี่ในโอมนั่นคงคิดว่าเด็กวอยรับสาย ถึงได้พูดไม่หยุด โทรศัพท์เด็กนั่นยังอยู่กับเขา ธันวาลังเลว่าจะเอาโทรศัพท์ไปคืนเด็กนั่นดีไหม เขายืนอยู่หน้าห้องวรังคณา เกือบ1 ทุ่มแล้ว ถ้าเขาเดาไม่ผิด นายโอมนี่คงเป็นแฟนของเด็กวอย แล้วโอมแอบคบกับกัญญาที่เป็นเพื่อนสนิทของเด็กวอย มันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ ความรักของหนุ่มสาว เรื่องเด็กๆ ไร้สาระ แล้วเขาก็มือไวซะด้วย รีบกดรับสาย ใจเขาอยากจะบอกว่าเจ้าของโทรศัพท์ ลืมโทรศัพท์ไว้ที่เก้าอี้นั่งพัก แต่ไม่ทันแล้ว คนปลายสายรีบพูดพูดพูด ไม่ได้มีโอกาสให้เขาได้พูดอะไรเลย ทำยังไงดีธันวา เขาเดินวนอยู่หน้าห้องวรังคณาเกือบ10 นาที เป็นไงก็เป็นกัน เข้าไปเลยละกัน ไปบอกให้เด็กนั่นรู้ตัว จะได้ทำใจ ก่อนที่แฟนจะพาแฟนที่เป็นเพื่อนสนิทมาสารภาพว่าเขาแอบคบกัน เชิญค่ะ ว่าเหรอ ทำไมมาเร็วจัง วันนี้พี่หัดเดินได้ไกลมาก หวังว่าพรุ่งนี้หมอจะให้กลับบ้านได้ ภาพผู้หญิงผมยาว นอนอยู่บนเตียง ใส่ชุดโรงพยาบาลสีชมพู หน้าสวยธรรมชาตินั่น เงยหน้าขึ้นมามองคนที่เพิ่งผลักประตูเข้ามา วรังคณาตกใจเห็นได้ชัด หน้าตาท่าทางเอาเรื่อง ถ้าไม่เห็นธันวาชูโทรศัพท์ให้ดู หญิงสาวนั่งกระพริบตา ทีๆทำหน้างงอยู่บนเตียง อย่าเพิ่งพูดอะไรทั้งนั้น ผมมาดี คุณลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่เก้าอี้ทางหัดเดินที่ชั้น2 ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะพูดอะไรกัน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีก คนที่ผลักเข้ามาก็คือโอภาสและกัญญา กัญญาหิ้วตะกร้าเยี่ยมไข้ตามหลังโอภาสเข้ามา ท่าทางกล้ากลัวๆ ทั้งสองคนไม่ได้สนใจผู้ชายร่างใหญ่มีหนวดเคราหน้าโหด ที่ยืนอยู่ภายในห้องนั้น วรางคณาที่กำลังจะเฉ่งตาหนวดที่เข้ามาในห้องเธอ สิ่งที่อยากพูดกลับจุกอยู่ในอก เมื่อเห็นโอมกับกัญญา ก้าวเข้ามาในห้อง วรางคณาลุกขึ้นนั่งบนเตียง หน้านิ่ง ทำไมผู้หญิงคนนี้คิ้วเข้มมาก ตาโตสวย จมูกโด่ง หน้าสวย ไม่น่าเชื่อว่าจะนิสัยไม่ดี คงเป็นแบบนี้นี่เอง แฟนถึงได้ไปมีคนใหม่ แต่ก็น่าเจ็บใจที่แฟนคบกับเพื่อนสนิท น่าเห็นใจ ยังเด็กอยู่เลย อกหักซะแล้ว ดูเหมือนว่าทั้งสามคนจะไม่มีใครสนใจเขาเลย ไม่สนก็ไม่สน เขาแค่จะเอาโทรศัพท์มาคืน รอหน่อยก็ไม่เป็นไร เขายังไม่อยากเสียมารยาท คนกำลังคุยกัน เป็นยังไงบ้างวอย หน้าตาสดชื่น ดีขึ้นแล้วใช่ไหม อมขอโทษนะ ที่มาเยี่ยมช้า งานยุ่งมากเลย วอยนี่ผลไม้ อย่าตั้งใจซื้อมาเยี่ยม วันไหนวอยไปทำงาน ดีขึ้นมากแล้วใช่ไหม กัญญายกตะกร้าผลไม้เยี่ยมไปวางไว้ที่โต๊ะหัวเตียง แล้วถอยมายืนเกือบจะอยู่ข้างหลังโอภาส ขอบใจมากนะ ทั้งสองคน ไม่น่าลำบากมาเยี่ยม วอยจะกลับบ้านแล้ว อีกสัก 2-3 วันน่าจะกลับไปทำงานได้ วรังคณามองหน้าทั้งสองคนนิ่งๆ รอว่าทั้งสองจะพูดอะไรต่อ ทั้งคู่ก็ยังยืนเงียบ ไม่นั่งซะด้วย โอม กัญญา มีอะไรจะบอกวอยไหม พูดมาเถอะ วอยฟังอยู่ ไม่ต้องเกรงใจ ว่ารับได้ จะได้สบายใจกัน วอย กัญญาขอโทษนะ คือว่า กัญญากับโอม เราคบกันมาสักพักแล้ว กัญญาพูดเสียงเบา แต่เบายังไงก็ได้ยิน เพราะในห้องเงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ใช่วอย โอมกับกัญญาเราคบกันมาสักพักแล้ว นานหรือยัง วรางคณาถามเสียงนิ่ง หน้าก็นิ่ง เหมือนไม่มีความรู้สึกอะไร แต่ใครจะรู้ ว่าข้างในใจคิดอะไรอยู่ เกือบปีแล้ว กัญญาเป็นฝ่ายตอบ วรังคณาก้มหน้า แต่สายตาก็ยังเหลือบไปเห็นโอภาสจับมือกัญญา เพื่อให้กำลังใจกันและกัน เขารักกันขนาดนี้แล้ววอยเอ้ย ทำไมไม่เห็นบอกวอยเลย เราก็ไปกินข้าวไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ โอมใจร้ายนะ ปล่อยให้กัญญาเข้าใจผิดเราสองคนมาตั้งนาน สำหรับวอยไม่มีปัญหาหรอก ดีใจที่เพื่อนสนิทอย่างกัญญามีคนรักจริงๆสักที สำหรับโอม วอยขอนะ อย่าไปทำให้ใครเข้าใจผิดอีก รักเขาก็บอกเขาตรงๆ วอยไม่เป็นอะไร ดีใจกับเพื่อนทั้งสองด้วย ไม่ต้องรู้สึกผิดนะ วอยรู้มาตั้งนานแล้ว แต่ก็รอว่าเมื่อไหร่ทั้งสอง จะบอกความจริงกับวอยสักที อย่าลืมไปบอกคนที่ออฟฟิศด้วยนะ ว่าคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ เผื่อเขาสงสัย ดีแล้วที่โอมกับกัญญามาบอกวอยตรงๆ ไม่ต้องเกรงใจวอยนะ เพื่อนมีความสุขวอยก็ยินดี และไม่ต้องห่วงว่าวอยจะพูดให้ร้าย เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ขอให้ทั้งคู่โชคดี แต่เมื่อไหร่ก็ส่งข่าวด้วยนะ กัญญา บอกโอมแล้วใช่ไหม วอยลาออกแล้ว ทำงานแค่เดือนนี้เดือนเดียว วอยดีใจนะ ที่โอมกับกัญญา บอกวอยด้วยตัวเอง ภายในห้องพักพิเศษของคนป่วย วรังคณายังนั่งนิ่งอยู่บนเตียง ปลายเตียงโอภาสและกัญญาก็ยังคงยืนนิ่ง เมื่อวรังคณาพูดจบ พี่วอย มีอะไรกันเหรอครับ วานขอโทษนะครับที่มาช้า หาที่จอดรถยากมากเลย วรวิทย์ผลักประตูเข้ามา เขาพูดได้แค่นั้นก็ต้องยืนนิ่ง คว้ามือของเขา ผู้ชายร่างสูงใหญ่ผิวเข้ม หนวดเครายาว ผมยาว ดูรุงรังไปหมด ที่ปลายเตียง โอภาสกับกัญญายืนนิ่ง พี่สาวเขานั่งนิ่งอยู่บนเตียง สัญชาตญาณของเขา รู้ว่าต้องมีเรื่องไม่ค่อยดีแน่ๆ พี่โอมพี่กัญญามาเยี่ยมพี่วอยเหรอครับ ขอบคุณนะครับ นี่ใกล้ได้เวลากินข้าวแล้ว พี่วอยต้องกินยาและพักผ่อนนะพี่อย่าลืม งั้นโอมกับกัญญาขอตัวกลับก่อนละกันนะ ไปก่อนนะวอย หาเร็วๆนะ แล้วเจอกันที่ทำงาน ทั้งโอภาสและกัญญาออกไปแล้ว ไม่แม้แต่จะหันมามองผู้ชายตัวใหญ่ที่ยืนอยู่ในห้องนั้น ทุกคนทำเหมือนเขาไม่มีตัวตน ธันวายืนกอดอก มองคนบนเตียงที่นั่งนิ่ง กระพริบตาถี่ๆ กัดริมฝีปากตัวเองจนเป็นเส้นตรง พี่วอย ไหวไหมเนี่ย อย่างที่เราเคยคุยกันใช่ไหม ดีแล้วพี่ ผู้ชายพรรค์นั้นออกไปจากชีวิตเราได้ก็ดีแล้ว ไม่ต้องไปสนใจ พี่ไม่ได้เสียใจ แต่พี่เจ็บใจที่เขาคบกันโดยที่พวกเขาไม่คิดเลยว่าพี่รู้ แถมยังมาแสดงว่ารักพี่อีก โธ่พี่วอย เรื่องแบบนี้ใครเขาจะบอก พี่โอมเขาแสดงตัวว่าเป็นแฟนพี่วอย อยู่ๆดันชอบเพื่อนสนิทพี่วอยซะนี่ ใครเขาจะกล้าบอกล่ะ เป็นว่าน ว่านก็ต้องทำใจสักระยะ พี่วอยก็ไม่ได้ชอบเขาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ จะไปเจ็บใจทำไม ดีแล้วที่เกิดเรื่องแบบนี้ แสดงว่าพี่อมเขารักพี่กัญญามาก ไม่งั้นเขาไม่กล้าพากันมาสารภาพบาปกับพี่วอยหรอก ปล่อยเขาไปเถอะพี่ เดี๋ยวพี่หายดีแล้วว่านเลี้ยงเบียร์ เราจะฉลองกัน วรวิทย์เข้าไปกอดปลอบพี่สาวที่นั่งอยู่บนเตียง แล้วคืนนี้จะอยู่คนเดียวได้ไหมเนี่ย ว่านต้องกลับไปนอนกับแม่แล้วนะ ได้สิ สบายมาก ขอบใจมากนะว่าน พี่ไม่เป็นอะไร หัวใจพี่เข้มแข็งมานานแล้ว